ผมนายคมสันต์ แหวนนิลนะครับผู้ฝึกสอนมวยสากลยุวชนเยาวชนครับทีมชาติไทยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมานะครับแนะนำนะครับเทคนิคการชกหมัดตรงฮุกที่ใบหน้านะครับ ครับ หลังจากที่เรา เช็ค balance ตั้งการ์ดเรียบร้อยแล้วนะครับจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นะ มาตรงนะครับต่อยหมัดตรงไปที่ใบหน้านะครับต่อยหมัดตรงที่ใบหน้าก่อนนะครับ ตรงที่ใบหน้านะครับชกด้วยสันหมัดนะครับ กำหมัดให้แน่นนะครับวิธีกำหมัดก็ก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับ โอ้ สะโพก ส้นเท้านะครับหัวไหล่นะครับหัวเข่าหน้าย่อเล็กน้อยนะครับบิดมานะครับตามองตรงไปที่เป้าหมายนะครับหมัดตรงหลังนะครับดูอีกครั้งนะครับ ตรงนะครับต่อไปหมัดฮุกนะครับ เราจะชกหมัดฮุกไปที่ใบหน้านะ สังเกตไหมครับว่าหัวไหล่เราบิดมาแล้วนะครับด้วยการชกหมัดตรงนะครับหมัดตรงที่ใบหน้าต่อไปหมัดฮุก เรามองไปที่เป้าหมายนะครับ ดึงหมัดตรงหลังกลับคืนมานะครับอยู่ในท่าตั้งการ์ดนะครับอยู่ในท่าการ์ดนะครับป้องกันตัวแล้วฮุกไปที่ใบหน้านะครับพร้อมบิดสะโพกบิดส้นเท้าไปด้วยครับ มองไปที่เป้าหมายนะครับฮุกด้วยสันหมัดนะครับ ถ้าอย่างนี้ฟาวนะครับเป็นการ ชกด้วยหมัดตกนะครับพอฮุกด้วยสันหมัดพร้อมกระตุกหัวไหล่นะครับ ครับดูนะครับแบบต่อเนื่องนะครับ ตรงฮุกครับตรงฮุก ตรงฮุกนะครับต่อไปดูการชกเป้านะครับของนักมวย นะครับ ตรงฮุกนะครับ ดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 สันหมัดนะครับสันหมัดเท้าส่งมาด้วยนะครับ ปึ๊บ อ่า ปึ๊บหนึ่งนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบการแนะนำเพียงนี้ครับ นะครับ